เอฟ ซี น้องอิงพากันแห่ถล่มช่องนี้ยับ ถล่มอะไร ทำไมถึงต้องถล่มยับ เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง เป็นมาลัยลูกสาวสาวสาว <laughs> อ๋อเมื่อคืนนี้บอสโจโพสต์นะครับ กรณี เรื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะที่มันสร้างกระแสในด้านลบโพสต์ ความไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์นะทำให้ เอฟ ซี น้องเข้าไปถล่มยับเลยเดี๋ยวลุงเอาขึ้นให้ดูแต่จะเล่าให้ฟังก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยบอสโจ แทบไม่ได้อยู่ในวงเลยอยู่น้อยมากแต่บริหารด้วยระบบที่มันเป็นไป รันไปเองโดยอัตโนมัติ คล้ายๆกับวง อีสานนครศิลป์ที่เจ้าของวงหรือผู้บริหารไม่ได้ อยู่กับวงตลอดเวลานะไม่เหมือนหมอลำ ยุคใหม่ๆที่จะต้องเจ้าของวงต้องอยู่แล้วยุคเก่าๆก็เจ้าของวงก็ต้องอยู่นะแต่ปัจจุบันเนี่ย น้องอิงเป็นคนชูนำพาวงไป แล้วก็ระบบของวงสาวน้อยมันรันแล้ว คล้ายๆกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่บอสโจกับเฮียหน่อยก็ไม่ได้ไปดูก็ปล่อยให้ ผู้บริหารที่ บอสโจกับเฮียหน่อยมอบหมายบริหาร วงมันก็ไปได้นะปีหนึ่งร้อยกว่างานก็ถือว่า เป็นอะไรที่ สุดยอดส่วนสาวน้อยเพชรแพงนั้นไม่ต้องพูดถึงปีหนึ่งสองร้อยกว่างานนะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลงานแน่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 นมาตลอดจะไปทรายทิ้งช่วงเดือน ปลายปลายพฤษภาแล้วก็ต้นมิถุนาแล้วก็ไปปิด ฤดูกาลยี่สิบแปด มิถุนาวันเกิดวัดโจเนาะ นี่คือการ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ ถือกำเนิดมา แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่บอสโจไม่ได้อยู่กับวงนานที่สุด เพราะอะไรเพราะว่าไปทำ หนังไคอ้อนะตั้งแต่ต้นปีมาเลยอะ ต้นฤดูกาลเดี๋ยวว่าต้นปีต้นฤดูกาลเลยอยู่น้อยมาก ไปถ่ายทำไป ติดต่อประสานงานเรื่องโรงหนังติดต่อประสานงานเรื่องสปอนเซอร์ ประชุมโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้หนังมันไปได้เพราะว่า อะไรเพราะว่า บอสโจ เข้ามาในวงการหนังเป็นครั้งแรกโดยเป็น ผู้อำนวยการสร้างนะครั้งแรก และเป็นคนนำคนแรกของวงการหมอลำ เป็นผู้บริหารวง วงแรกที่ เป็นผู้อำนวยการสร้างหนัง รวมทั้ง บอสโจไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้ก็เลยต้องไปศึกษาหาความรู้ด้านนี้แล้วไปทุ่มเทกับงานนี้ เพราะว่าทุ่มเงินไปยี่สิบห้าล้านฟังถ้าฟังไม่ผิดนะ ยี่สิบห้าล้านมีผู้ถือหุ้นประมาณห้าคนประกอบด้วยบอสโจประกอบด้วย หมูหยองแล้วก็เต็นท์มังกร สามสามหุ้นหลักแล้วก็มาเสียนนท์แล้วมา น้องอิงครอบครัวน้องอิงห้าหุ้นใหญ่ๆถ้าหุ้นละห้าล้านก็ ยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านที่เอาไว้ลงทุนในการทำหนังฉะนั้นแล้วบอสโจก็ทุ่มสุดตัวแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่ วงสาวน้อยเนี่ย มันสามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้แล้วโดย มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคน นำเป็นคนชูโดย เขาเรียกอะไรอะเจ้าภาพไม่ร้องหาบอสโจเลยถึงแม้บอสโจไม่อยู่แต่เจ้าภาพร้องหา น้องอิงร้องหา คนอื่นๆที่อยู่ในวงแทนมันเป็นอะไรที่สุดยอดในยุคนี้นะ แล้วประเด็นดราม่ามันเกิดตรงไหนเกิดตรงที่มีคนคนหนึ่งนะครับเข้าไปโพสต์ นะ เข้าไปเม้น ในในโพสต์ของบอสโจ ว่า ไม่น่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอารายละเอียดให้คงไม่อ่านนะสรุปว่า บอสโจไม่น่าไปสร้างหนังเลยไปทำสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด นะ ไม่ต้องบอกว่าได้พันล้านหรอกร้อยล้านก็ให้ได้ก่อน นี่คือภาพรวมที่โพสต์มาแบบนี้ ก็บอกผมไม่มีปิดตัวตนด้วยก็เห็นแล้ว เอฟ ซี เข้าไป เม้นไปถล่มนี่ หลายร้อยหลายพัน นะคอมเมนต์ ในการพูดในการคิดในเรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่ไม่ไม่ควรเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวเนาะมันทำให้ เราดูไม่ดีอะนะทัวร์อยู่ดีอยู่ดีๆก็หาทัวร์ไปลงตัวเองนะครับ คุยเรื่องดีๆของลูกสาวยังสนุกมากกว่าอีกนะคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้มันจะมีความสุขนะ ลุงถึงได้บอกว่าเรื่องแบบนี้ลุงจะไม่ยุ่งแต่มาเล่าให้ฟังว่า อ่าก็คนลงทุนไปแล้วอ่ะแล้วบอสโจก็ออกมาพูดเพิ่มเติมว่า สิ่งบอสโจทำก็ไม่ได้เอาตังค์คุณสักบาท คุณก็ไม่ได้มาออกด้วยเจ๊งก็ไม่ได้มาเจ๊งด้วย นะความเป็นไปได้ไม่มีใครรู้มันต้องลองถ้าลองถึงจะรู้ว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ สุดยอดนี่คำพูดของผู้บริหารแล้วก็น้องอิงก็บอกพ่อแล้ว ไว้ใจพ่ออยู่แล้วนะไม่ต้องมาหรอกทางนี้ลาดูเองลาช่วยดูสนับสนุนเอง มันก็มีความสุขนะถ้าเกิดสมมุติสมมุติเราก็ไม่รู้เหมือนกันจริงไม่จริง ถ้าเกิดหนังไคอ้อดังขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ไปสักสามสี่ร้อยล้านหรือ หกเจ็ดร้อยล้านเท่ากับสัปเหร่อนี่ งามไส้เลยนะงามไส้เลยนะไม่รู้ลูกสาวจะรวยเท่าไหร่เลย เท่าที่ดูคอมเมนต์นะครับภาพรวมๆก็ ทุกคนก็ยังอยากจะเข้าไปดูหนังอยากให้หนังฉายไวๆ อีกทั้งบางคนกลับไม่เคยดูหนังมาเป็นสิบยี่สิบปีก็อยากจะกลับเข้าไปในโรงเพื่อไปดูหนังให้ลูกสาวลุงก็ว่าปังแน่ แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรก ของ โรงหนัง นะของโรงหนังในเครือเมเจอร์ที่หนังยังไม่ทันฉายมีคนเหมาไปแล้วห้าสิบกว่ารอบ แปลกมากเป็นเรื่องแรกจริงๆที่เคยมีแต่บอสโจวางไว้ร้อยรอบ เห็นไหม สิ่งมันแปลกตรงนี้แต่ที่จะแปลกกว่าคือสายตาคุณจะเสียดูลูกสาวนานๆน่ะ นะเป็นห่วงดวงตาตัวเองมั่งอย่าไปใส่แว่นตาตามท้องตลาดเนี่ย ราคาไม่กี่สิบบาทนะ มันก็รวมแสงใส่ตาแบบเต็มๆอันนี้แสงมันเข้าตาเต็มๆนะ อันตรายยิ่งใช้ยิ่งเสื่อมยิ่งใช้ยิ่งแสบ นะมันเป็นคุณภาพมันไม่ได้แต่ถ้าเปลี่ยนใจ แต่ถ้าอยากจะได้ของดีนี่ลุง เสนอให้ใช้แว่นตาที่มีตัวกรองแสงสีฟ้า มันมีแสงไงเมื่อกี้มันขาวล้วนๆอันนี้มีแสง มันจะช่วยเห็นไหมมันมีแสงเหลืองฟ้าเขียว ชมพูเนี่ยอันนี้ก็เรียกมีตัวกรองแสงถ้าไม่มีตัวกรองแสงมันจะเป็นใสๆอย่างเดียว เห็นไหม ถ้าเป็นแสงแสงจากไอ้นั่นมันจะชัดกว่านี้นะอันนี้มันเป็นแสง ไฟที่มันเกิดจากอ่าหลอด หลอดประตะเกียบคล้ายๆงั้นนะมันจะ ไม่ค่อยชัดหลอด แอล อี ดี เออนะ สนใจนี่เลยนะหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้านะใคร อยากสนับสนุนหรืออยากจะเปลี่ยนเอามาใช้ให้ดวงตาเราดีขึ้นถนอมดวงตานะ ลองใส่ให้ดูเนี่ย เห็นไหมมันจะมีเขียวๆไหมมองสัมผัสได้เนี่ย ยิ่งใกล้ยิ่งยิ่งชัดนะครับ หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าเนี่ยสนับสนุนได้ที่นี่หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้านะครับ ก็ลองดูไม่ต้องเชื่อลองใช้ดูนะ ท้องตลาดอาจจะทำให้ตาเสื่อมแต่นี่ตาดีขึ้นแน่เนาะ เอา
ขโมยตังครับ เนื่องด้วยเห็นโพสต์โพสต์นี่แหละครับนี่ นี่ อยู่ดีดี ไม่ว่าดี ไปสร้างหนังลงทุนเป็นสิบสิบล้านเพื่อ สิ่งที่ไม่ถนัด ทำไปมีแต่ขาดทุน มันเป็นไปไม่ได้หรอก หนังจะฉายพันล้านร้อยล้านขอให้ถึงก่อนเถอะโจ คิดผิดอย่างมหันต์ที่ไปสร้างหนัง คิดผิดอย่างมหันต์นี่มันมันมันหมายความว่าไงครับ ผมก็คิดว่าก่อนที่จะผมจะสร้างก่อนที่ผมจะทำนี่ ผมคิดว่าผมคิดไตร่ตรองดีแล้วล่ะครับ และสิ่งที่ผมทำ ผมไม่ได้ไปตังขโมยตังในกระเป๋าพี่นะครับมาทำ คนอื่นต้องขอบคุณในการติดตามนำ นะครับแต่ว่าสิ่งมาโพสต์แบบนี้ความคิดแบบนี้ถือว่าผมว่ามันมันเป็นการบ่ให้กำลังใจกันมากกว่า ครับอยู่ดีไม่ว่าดีไปสร้างหนังลงทุนไปสิบล้านเพื่ออีหยัง โอ้โห นะครับ เพื่อต่อยอด เพื่อ โปรโมทโฆษณาศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานในรูปแบบภาพยนตร์ครับ เพื่อต่อยอด องค์กรสาวน้อยเพชรแพงศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาให้คนทั่วประเทศให้คนทั่วโลกให้ภาคอื่นได้เห็นอีกครับว่ามุมมุมหนึ่งเนี่ย บนโลกใบนี้ยังมีมุมมุมหนึ่งที่ หลายคน มองบ่เห็นที่ยังบ่ฮู้ว่ามุมนี้ครับคายอ้อครูบาอาจารย์ครับ สิ่งที่ไม่ถนัดทำไปแล้วมีแต่ขาดทุน รู้เลยนะครับว่าขาดทุนครับหนังบ่ทันได้เข้าโรงเลยครับ คายอ้อเข้าวันที่สิบเจ็ดกคครับยังไม่ถึงเลยครับอีกสามเดือนครับ จะขาดทุนหรือได้กำไร ถือว่า มันเป็นสิ่งที่ผมได้เฮ็ดและได้ทำ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>